สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทค่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ขึ้นซื้อช่องปิดเอ้า พี่น้องนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนิดๆนะคะ ทุกคนนะคะพาพี่น้องมาเช็คอินหน้าเวทีนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พี่น้องนะคะ ประจำการคืนนี้นะคะ พี่น้องคะ โล่งสีโชคเจริญพืชผลนะคะ พี่น้องนะคะตำบลหนองไห้ค่ะ พี่น้อง อำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ อ่านี่แม่มาเมืองมาล่ำ แม่มาแต่ทางไหนเนาะค่ะนี่ มาไกลบ่ค่ะ
จ้าคอยมาจ้าเป็นบ้านละม่วงจ้า
โอ้
เอาเมียมาได้ครับ
จ้า จ้า
จ้า
มาแต่เว้นเลยแม่ท่าแต่เว้น
จ้า
ค่ะ เอาแม่วันวัน ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพิ่นนั่งค่ะเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้องผู้ละคนก็ห่อเขามากินนะคะเพิ่นละ ไปกินเขาวกินน้ำค่ะพี่น้องนะคะ มีรถแห่ โทษนะคะ มีมีรถมีรถแห่พร้อมค่ะ พี่น้องนะคะ มีรถแห่สองคันมีมีช่วงอ่า ช่วงช่วงบ่ายแล้วก็มีช่วงค่ำนะคะ พี่น้องเล่นจนว่าฮอดสามทุ่มนะคะพอรถแห่เล่นแล้วปุ๊บอ่าก็จะเป็นอ่าวงฮะวัน หมอลำใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องเล่นต่อนะคะ ลุกขึ้นบ่ทันเลยพี่น้องค่ะ
อยากจะแจ้งเรานะคะก็แจ้งได้แต่ไม่พูด
หนูอยากหนูบอกพีชซันเดย์
น่าเบื่อใครแบบจอดรถนะคะ
นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยแม่ กินเขาวเบิ่งหมอลำ
ขวางทาง รู้อยู่นะ
ผู้ลางคนเพิ่นนั่นบ่มีรถมาเพิ่นก็มาแต่เว้นนะคะ พี่น้อง
สนานกันไปนะคะจนถึงเวลาดึกดื่นนะคะแล้วก็ฝากไว้แล้วกันใช่แจ้งอย่าลืมเครื่องดื่มเพิ่มความสนุกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นไข่ช้างสิงเสือนะคะเราเอามาหมดนะคะราคาพิเศษ
ล่ะ ค่ะ กินเขาว
ใช้เลยอยู่
แต่ตอนนี้
เราจะลองถามแม่เบิ่ง
มีใครที่บ้านเนี่ยข้าวเดียวยัง
อ่า
กินกันไหมนะคะเพราะว่าตอน
แม่มาแต่บ้านใดค่ะ
ไปนั่งคุณบ่
แม่มาแต่บ้านใดเนาะค่ะ
โคก
ใกล้จากนี้บ่ค่ะแม่ ไกลจากนี่ไหมคะ
ไปเสิร์ฟอยู่
ใกล้อยู่บ่ค่ะ
ประมาณเจ็ดโลค่ะ
อ่า เจ็ดโลเออ
ไปนั่งหนาบ่บ่นั่งนี่ละนั่งนี่ละ
เบิ่งหมอลำ
นั่ง
นั่งนี่บ่
ออกมา
บอกไว้นะมาเปิด
กินข้าวแล้วบ่ค่ะ
ใส่ไร บ่
โอ้ยแม่บ่กินข้าว
บ่
อ่านแล้วผุดกับไม่มีรถแห่
มันมีหมองนั่งอยู่สิ มันมีบอลปูสาด
หนาวบ่แม่มีผ้าห่มบ่เนี่ยหนาวบ่เนี่ย
บ่ค่อยได้หนาวหรอก
เออเตรียมมาพร้อม
ใช่นะคะติ๊กนะคะคุณนั่นแหละ ไม่กินเขาคนสวยไม่กินนะคะอะไร
ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นก็จะ
หนึ่งสองสามบริษัทโรงสีโชคเจริญไพบูลย์
บ่ทันมาหลายคนอยู่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นปูสาดไป
สลวนนะก็วันนี้ค่ะจัดให้พิเศษเลยวันนี้วันเดียวเท่านั้นที่จริงดิฉันก็จะซื้อกลับขอนแก่นเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะพาเลาะชมนะคะ ทุกคนนะคะว่า
นะเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวใหม่ไงปกติแล้วถ้าเกิดเราไปซื้อตามห้างมันก็จะเก็บไว้ระยะหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่าเนาะเราก็
หน้างานเขาเป็นจังไดแน่นะคะ
อันนี้เป็นของโรงสี
ไม่รู้ อันนี้เราเราสีเองนะคะตาขนุนตาขนุน
หนูกะเทิงถามเพิ่นหนูกะเทิงเขินได้พี่น้อง
นะคะถ้าเกิดเห็นค่ะในส่วนของข้าวเหนียวนะคะ
เพราะว่าหนูอาจจะยังไม่ลึงเนาะ มันก็เลยแบบเป็นสีเขินๆจักหน่อยนะทุกคน
ขนุนเมื่อไหร่ก็มาจากเรานี่แหละมีคุณภาพแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ หอมนุ่มอร่อยแน่นอน
มันก็จะแบบว่าอยากไอเว้าจักนิดนึงค่ะนะ
ใช่แล้วค่ะก็ไปซื้อกันเยอะๆค่ะปีหน้าเขาจะได้จัดใหญ่ๆ
แมนค่ะเขาจะได้เอาหมอลำปี
หนูอยากหัวเจะของ
อันนี้
ตอนนี้ก็รถแห่ค่ะพี่
ใหม่มาอีกนะคะ
อ่ามีใครแบบทันแบบหนังขายยาไหมคล้ายๆเลยนะ
น้องนะคะ ว่าหนูสิหาโอกาสจังหวะไทยได้คลิปได้พี่น้องคะเพิ่น
ถ้าไม่ซื้อเราไม่เปิดนะเนี่ยหมอลำใจกันร้อย
เล่นเพลง
ไม่ให้ขึ้นเวทีนะคะ
บ่กล้าเสี่ยงลิขสิทธิ์
ไม่ให้ขึ้นเวทีอ่ะ
ถ้าวันนี้เข้าไม่หมดโกดังไม่ขึ้นเวทีนะคะ
อ้าวสิ เราเล่นเราเล่นวันนี้สนุกม่วนจอยนะคะหรือว่าหรือว่า
ส่วนร้านค้าร้านขายนะคะทุกคนก็จะขายข้าง
เราเนี่ยเราต้องให้อ่าหมายถึงว่า
ทั้งหนานะคะพี่น้องข้างทางนะคะ
แขกทุกคนเนี่ยดื่มกันก่อนแล้วเราลองมาซื้อข้าวเราไปด้วย
ทั้งสองฝากฟังเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ทุกคน
แต่ว่าอย่างนี้เราไปซื้อได้แบบกระป๋องห้าสิบบาทเนี่ยนะทุกยี่ห้อเลยช้างนะคะหรือว่าจะเป็นลีโอหรือว่าจะเป็นสิงห์แล้วก็แบบขวดเท่าไหร่นะจ้ะ
แบบขวดนะคะ สิงห์แปดสิบห้าบาท รีโอเจ็ดสิบห้าบาท และช้างหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะดาแล้วก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะทุกท่านนะคะแบบ
สำหรับใครที่ไม่มีเสื่อไม่มีสาดมาปูนะคะทุกคนก็จะ
สนุกสนานกันเต็มที่ค่ะด้านหน้านะคะลำโพงขวายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะ
มีขายหน้างานนะคะ นี่เป็นเสื่อพลาสติกนะคะ
ถ้าเกิดใครที่เพื่อนยังไม่มาก้าวมานะคะเอิญเพื่อนมาอ่าเร็วๆนะเดี๋ยวมันจะไม่มีที่นะคะเอิญเพื่อนไปว่าชวน
อ่า
ยังไงคะ
เพื่อน
เอิญค่ะ
เออ
อันนี้ยังไม่ดึกนะคะทุกคน
เห็นค่ะมีคนเข้าไป
อันนี้ประมาณทุ่มนิดๆเองนะคะ
รุมซื้อข้าวของเรา
โอ้นะซื้อข้าวที่จริงคุ้มมากอ่ะนะอย่างที่พิมบอกไปนะคะเอาออกไปขายยังได้กำไรนะปกติข้างนอกขายเท่าไหร่ร้อยแปดสิบไหมมันข้าวใหม่ไง
ข้าวใหม่
ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบ
เราได้ไปตั้งห้ากิโล
ใช่
กระสอบหนึ่ง
จำกัดคนซื้อไหมไม่จำกัดนะคะใครที่ประสงค์แบบเออลองโทรถามเพื่อนดูใครที่ไม่ได้มางานวันนี้นะคะแล้วก็บริโภคเนี่ยข้าวเหนียวกันอยู่แล้วกขหกเนี่ยนะคะลองโทรถามเพื่อนดูว่าฝากซื้อไหมแล้วก็บอกเขาว่าร้อยสี่สิบบาท
อ่า มาอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่กำไรยี่สิบบาทหน่อย
แต่เราซื้อร้อยยี่สิบเอาไม่รู้แหละค่าแบงเนาะเออแล้วลองถามดูค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้าวเหนียวใหม่ตราขนุนก็คือของเราเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเพิ่นกับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นการ กำลังทยอยมาเบิ่งหมอลำเรื่อยๆนะคะ
นะคะของทาง โรงสีโชคเจริญไพบูลย์นั่นเองค่ะที่จริงเราจัดอ่าแบบว่ากิจกรรมให้นะคะแบบทุกคนสนุกสนานทุกปีใช่ไหมน้องค่ะ
ช่วงนี้หนาวค่ะพี่น้อง อากาศก็จะเย็นหน่อยนะคะ ขนาดว่าบ้านหนาวแห้งเลยหนูยังรู้สึกว่ามัน
ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าเจ้าของโรงสีใจดี
เย็น ยิ่งตอนดึกๆมันก็จะยิ่งหนาว
ใช่แล้วหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันชอบมากความแบบ
ปีหน้าจะได้มาอีก
ปีหน้าจะได้ไปอีกนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะนะหมอลำใจเกินร้อยค่ะวันนี้อันอรีมาด้วยนะคะเพราะว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆเนี่ยเขาจัดให้นะคะมาแบบครบวงเลยที่จริงแล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบทั่วไปเขาต้องคิดเงินเท่าไหร่อย่างเราเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ร้อยร้อยยี่สิบบาท
มาเรื่อยๆนะคะ ที่พาทุกคนดูเขาเจ้ากำลังย่างมาเห็นบ่
ร้อยสี่สิบบาทแล้วค่ะตอนเนี้ย
หนูอาจจะบ่ได้บ่ได้ถามแบบ
อ๋อเหรอร้อยสี่สิบเหรอเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาเงินร้อยสี่
นะ
เจาะจง
สิบเนี่ยไปซื้อข้าวเลยดีกว่า
มากเกินไปนะทุกคนบางเทื่อเราก็ให้เกียรติคนเบิ่งนะคะ
อ่ามีทอนด้วยยี่สิบนะเพราะว่าเราจ่ายร้อยยี่สิบบาทเนาะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษมากใช่แล้วค่ะ
อืม
ดังนั้นก็ถ้าเกิดใครที่มาร่วมงานนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้รวมไปถึงเครื่องดื่มด้วยนะคะเน้นย้ำว่าตอนนี้
มีแบบ บักทั่วดินขายเด้อค่ะ พี่น้อง บักทั่วต้ม
เจี๊ยบชื่นใจนะคะแบบเขาเรียกว่าเสียงเหมือนกับแบบ
บักม่วง ขนมทาโร่เม็ดทานตะวันค่ะพี่น้องนะคะ
เสียง
สำหรับผู้ใดที่
น้ำลายสอ
เบิ่งหมอลำแต่ว่าหนูไปหนูก็มักกินเด้ <laughs> เบิดหลายย้อนนี่แหละ <laughs>
คืออยากกินแต่กินไม่ได้ นะคะก็นั่นแหละไปรับกันได้ค่ะสิงห์ลีโอนะคะหรือว่าช้าง
มาซื้อบัตรเขาเบิ่งหมอลำก็บ่เบิดซ้ำซื้อของกินเด้อค่ะพี่น้องหนูนี่ <laughs>
ง่ายง่ายแล้วก็ใช่มันเย็นเจี๊ยบกว่าด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าจะบอกไม่พอค่ะ แต่จะบอกให้อย่าหยอดตาเท่านั้นนะคะเอาเป็นขวดไปเลย หรือจะหยอดก็ได้นะคะ อ่าได้หมดนะคะเพราะว่ามีสาวสวยชุดขาวนะคะที่สวย
ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง เวลาประมาณหนึ่ง หนึ่งทุ่มนิดนิด
ตัว ดิฉันมาสองตัวเหมือนกันแต่ขออยู่
หนึ่งทุ่ม เท่าใดนี่หนูกับเบิ่งนาฬิกา พี่น้องเบิ่งหนูเบิ่งบ่เป็นเด้
เอายอมยอมยอม
หนึ่งทุ่ม
นะ
ห้าสิบ
ก็นะคะช่วงนี้ก็
สิบหกนาทีหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีนะคะ
นะคะ ได้ค่ะ แล้วก็เน้นย้ำ
ก็มาเก็บบรรยากาศให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ไอไอนะคะ พี่น้องได้เบิ่ง
นะคะไทยบ้านเดียวกันอย่าทะเลาะกันนะคะ
นะคะสำหรับผู้ใดที่
ถ้าเกิดไม่จูนกันก็
รอเบิ่งคลิปนะคะ
นะคะให้
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะหนูไลฟ์สด
เพื่อน วันนี้ถ้าเกิดใครที่แบบ
วังหนึ่งหันเวลาค่ะขอบคุณ
ยังไงคะแบบ
กำลังใจนะคะขอบคุณทุกคนที่มอบ
ได้ไหมโอ้ ทำไมใจง่ายจังเล่นตัวหน่อยสิ
อ้อมกอดที่อบอุ่นให้หนูเสมอมานะคะบ่ว่าหนูสิพ้ออิหยังกะ ทุกคนกะฮักหนูคือเก่า
อ๋อเหรอ
หนูกะขอบคุณพี่น้อง หลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ
ฮะ เอากะจะไม่ร้องเพลงต่อใช่ไหม กะว่าจะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนแล้วเนาะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวจังใด อ่าช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ถ่ายคลิปไว้ได้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจังได้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขออนุญาตลงคลิปนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ